อยู่แอฟริกาใต้เปล่า โอ้โห
อันนี้แหละ
แล้วอะไรมีร้องด้วย
แวะมาชมผมสวยๆได้นะคะ ที่หน้าร้านนะคะ ร้านบ้านครีมนะคะ อยู่ที่ตลาดไฉไลหัวหินนะคะ
ซอใหญ่
อ่าเราย้ายมาอยู่ที่ไฉไลแล้วนะคะเพื่อนๆ
เนี่ย
นี่เลยวิกผมสวยๆแบบนี้
เนี่ย
เพื่อนๆแวะมาดูได้นะคะมนจะบอกว่า
มองอยู่นั่นแหละ
งานของเรานะคะ
มองเป็นหนูเป็นหนูแล้วเลยหินเนี้ย
เป็นผมเกรดพรีเมียมนะคะเป็นผมงานดีมาก
ตั้งแต่วันวันที่ไปดาวก่อนแล้ว
เป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีเลย ผมสวยๆแบบนี้
คนนี้มองจิกมือกว่า
จริง
อันนี้สีสวยมากเพื่อน
นี่คนนี้ก็มอง
ๆ นี่ค่ะ
มันไข่
งานแบบว่า
ไม่ขาว
งานคุณภาพ และทางด้านนี้นะคะ เราจะพามาดู ลอนผม
ทองวิกตอเรีย
แต่น้องแต่น้องจะขาวแล้ว
แม่ แม่ทำเสื้ออีซี
ของเรานะคะจะไม่เงาแบบว่าจะไม่เงาดูเป็น
อีซี ดีอ่ะ
แบบ ดูโป๊ะ
สีตกใส่
บอกเลยว่าของเราสวย คุณภาพผมคือดีมาก พรีเมียมมาก เนี่ยค่ะ เฮ้ย ตัวเนี้ยลูกค้าถามเมื่อวานนะแนน ที่เขาจะเอาแบบว่าเป็นกิฟต์ปะลูก
มาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมเออเขาจะเอาแบบเป็นกิฟต์เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาลงแบบเป็นกิฟต์
ร้อยหกสิบ ร้อยหก
โอ้ยเอาไอ้หน้าบากมาด้วยทำไม
อ่ะตามเทวีละ
นี่เลยอีกฟากหนึ่งนะคะ มีทุกสีผมค่ะ สีผมแบบฝรั่งเราก็มี นี่รุ่นนี้ พริ้วมาก แล้วก็สีเทาที่กำลังฮิต สีที่แบบกำลังฮิตกำลังฮอตในขณะนี้ก็ ที่ร้านก็มีนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนวิกผม แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกกิฟต์พวก โบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีหมดเลย โอเค นี่ค่ะ ใครอยากมาดูวิกผมนะคะ มาดู hairpiece นะคะ หรือว่าหวีสำหรับหวีวิกผมสเปรย์นะคะ น้ำยาสำหรับทำความสะอาดมีหมดนะจ๊ะ ในส่วนของน้ำหอมนะคะ เราก็จะมีให้ลูกค้าทดลองเลือกกลิ่นต่างๆ นะคะ แล้วก็มาดูกัน นะคะ มีกลิ่นทดลองต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกดูนะคะ หลากหลายเลยนะคะ นี่เราก็จะมีกลิ่น Supaksorn นะคะ Supaksorn นี่คือกลิ่นดั้งเดิมของเรานะคะ กลิ่น Supaksorn ปิงปิงนะคะ อัสลานนะคะ แล้วก็ มนตรานะคะ ลูกค้าก็จะชอบกลิ่นไอดินเป็นกลิ่นใหม่นะคะ ที่มนปรุงขึ้นมาให้ลูกค้าแบบว่าเวลาสูดกลิ่นแล้วจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่า เวลาที่ฝนตกแล้วน้ำฝน เวลาที่โดนดินนะคะ กลิ่นดินมันจะหอมนะคะ ตัวนี้เป็น เอ เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวขายดีของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ามนยังแต่งร้านไม่เสร็จนะ เพราะว่าเราเพิ่งทำกันกว่าจะขนของเสร็จกว่าจะย้ายนู่นนี่นั่น มันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันตอนนี้มันได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเซรั่ม เอ เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผิวหน้านะคะ ตัวนี้เป็นผลัดเซลล์ผิว นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด นะคะ คอลลาเจนสดของเรานะคะ รีเซ็ตเซรั่มเหมาะสำหรับคนหน้าเหี่ยวหน้าบูดนะคะ หน้าคล้ำมากๆนะคะ หน้าเหี่ยวหน้าบูดหน้าไม่สดใสหน้าไม่ฟูไม่เด้งก็ต้องตัวนี้นะคะ ตัวรีเซ็ตตัวนี้คอลลาเจนสดสำหรับคนที่ต้องการแบบว่า บำรุงผิวหน้าแบบต้องการพักหน้าแต่ว่าจัดตัวเดียวเลยเช้าเย็นเอาอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ เหมือนเป็นตัว Stop Steroid ตัวนี้ ส่วนเซรั่มอาบูตินตัวนี้เหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าหนา ฝ้าหนาจุดด่างดำเยอะๆ หนา หนาชนิดไหน หนาเหมือนคนเอาขมิ้นหม้อไปป้ายเอาไว้ที่หน้าแบบดำๆ น้ำมนต์แนะนำตัวนี้เลยเป็นฝ้าเป็นกระตัวนี้ลอกฝ้า หน้าใสหน้าเด้งนะคะ เซรั่มคอลลาเจนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งแตกต่างกันกับคอลลาเจนสดฝาชมพูยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบ ซึมเขาเรียกว่าอะไรไงเป็นเป็นเหมือนเป็นเซรั่มน้ำตบอ่ะอ่าเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเซรั่มน้ำตบที่แบบอนูจะเล็กนะคะอนูจะจะเล็กแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอยแบบว่ารอบดวงตาร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆตัวนี้ใช้เฉพาะจุดไปก็ได้เช่นบำรุงรอบดวงตาได้อย่างบางคนมาหาครีมบำรุงรอบดวงตานะคะมนก็จะแนะนำเป็นเซรั่มคอลลาเจนตัวนี้ก็จริงๆช่วยได้นะคะตัวที่ช่วยได้นะคะตัวนี้นะคะแตกต่างจากตัวนี้ยังไงเพราะว่าตัวนี้จะเหมาะสำหรับคือตัวนี้เป็นแบบ stop steroid ได้เลยนะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจนสดแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าขาวใสเต่งตึงแล้วก็ ลดสาเหตุของอาการแพ้ได้ด้วยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะถ้าเทียบกันกับฝาสีชมพูคือฝาสีชมพูเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็ต้องการพักหน้าเหมือนผิวที่โดนสารเคมีมาเยอะๆโดนสเตียรอยด์มาเยอะๆอยากจะหยุดครีมพักครีมทุกตัวก็แนะนำตัวนี้เลยสวยครบจบนะคะเซรั่มต่างๆเราจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะคะแล้วก็ตระกูลสบู่นะคะตระกูลสบู่นะคะสบู่ ทาตุสบู่สำหรับตัวสบู่สำหรับผิวหน้านะคะต้นตระกูลสบู่ตระกูลน้ำมันนะคะก็จะเป็น ฟิลิปปินส์นะคะรุ่นดั้งเดิมของเราที่ขายมาเป็นสิบปีแล้วนะคะแล้วก็รุ่นนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้ นะคะอีตัวเนี้ยคือเราขายเมื่อก่อนเราจะขายอยู่ที่แพ็คละห้าสิบบาทสามแพ็คร้อยรุ่นนี้จะเป็นเศษสบู่ฟิลิปปินส์แต่ว่าเราเอามาตัดขายแล้วก็ขายในราคาพิเศษลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคาย่อมเยาก็สวยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยาสอดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยาสอดสำหรับสอดจิ๋มฟิตนะคะ ตัวนี้เลิศลูกค้าชอบมาก ขายมานานแล้วมันเป็นยาลูกกลอนสมุนไพรนะคะอืมส่วนตัวนี้เป็นกันแดด กันแดดหน้าเงาเนี่ย test เนื้อได้นะคะ รุ่นนี้เป็นกันแดดหน้าเงาสูตรผสมสารสกัดจากกลีบกุหลาบนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากกลีบกุหลาบ ตัวนี้เป็นครีมไข่มุกผสมโสมนะคะ White Perfect นะคะ รุ่นเก่าดั้งเดิมนะคะ รุ่นเก่าดั้งเดิมนะคะ ของคุณแม่น้อยหนานะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นสาหร่ายผสมคลอโรฟิลเป็นครีมสาหร่ายที่ช่วยบำรุงผิวหน้าและเป็นอาหารผิวนะคะ ตัวนี้เป็น melasma whitening cream melasma whitening cream คือครีมบำรุงผิวหน้าให้ขาวใส แล้วก็ให้คนที่ผิวหน้าเป็นฝ้าบอบบางเนี่ยกลับมามีผิวหน้าที่ขาวใสแล้วก็แข็งแรงได้ด้วย ส่วนตัวนี้เป็นขมิ้นนะคะ เป็นครีมขมิ้นสมุนไพรสด ก็คือลดสิวลดจุดด่างดำ บำรุงผิวหน้าขาวใส ตัวนี้เป็นกันแดดหน้าเงานะคะ เป็นตระกูลเดียวกันกับตัวนี้กลีบกุหลาบ แต่ว่ากลีบกุหลาบจะสีออกชมพู ตระกูลนี้จะเป็นตระกูลเบจนะคะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ มีสาหร่ายใหญ่ ขมิ้นใหญ่นะคะเมลัสมาใหญ่ แล้วก็กันแดดหน้าเงานะคะ กลีบกุหลาบไซส์ใหญ่ รองลงมาจะเป็น oil นวด เป็นเอ่อเป็น oil นวดตัวนะคะ พวกนี้จะเป็น oil นวดตัวทั้งหมดเลยสำหรับคนที่ชอบนวดตัว อยากมีน้ำมันส่วนตัวไปนวดนะคะ ก็มนจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็แวะมาได้ ตอนนี้โปรโมชั่นเราขายอยู่ที่ oil นวดตัวน้ำมันน้ำมัน oil นวดตัวมีหลายกลิ่นนะคะ โปรโมชั่นอยู่ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆถูกมากนะคะ ขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตระกูลครีมผิวขาว ครีมผิวขาวถาวรจะมีอยู่สองรุ่นนะคะ ก็คือรุ่นพรีเมียม ตัวนี้คือพรีเมียม คือขายดีมาก ส่วนผสมเข้มข้นนะคะพรีเมียม แล้วก็รุ่นดั้งเดิม รุ่นดั้งเดิมจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท พรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่กระปุกละ หนึ่งพัน บาท เอ เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบบาท วันนี้มนจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะซื้อเซรั่มนะคะ มนก็แถมสบู่ให้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกันกับตัวเนี้ยนะคะทำไมมันเป็นแบบนี้นี่นะคะ ใช้คู่กันก็ยิ่งดี อันนี้สำหรับผิวหน้านะคะ เป็นตัวหน้าใส เป็นรุ่นเก่าดั้งเดิมนะคะ แล้วก็พวกตระกูลว่านหาง ตระกูลว่านหางเราก็จะมีเป็นพวก after sun อย่างเช่นไปอาบแดดมาไปออกแดดมานะคะ ต้องการฟื้นฟูผิวก็ใช้เป็นตัว after sun พวกนี้ก็ได้ มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ ร้านเราอยู่นะคะ ที่ตลาดไชไลหัวหินนะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับโซนตลาดแกรนเก่า มาได้เลยค่ะเพื่อนๆมันปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครมาไม่ถูกก็ทักมาใน inbox หรือว่าลองโทรหามนได้นะคะ กดโทรมาได้นะคะ กดโทรมาได้เลยนะคะ มาไม่ถูก จะได้แนะนำสินค้าให้เพื่อนๆถูก มนเข้าร้านก็แล้วแต่วันค่ะ แต่ว่าเข้าทุกวันช่วงนี้อยู่กับน้องแนนนะคะ